มีสิริคุณ
ครับผู้ชมฮะนี่คือที่เขาเรียกกันฮะเป็นเต่างอย
ประจำที่สองร้อยสามสิบหกทับสามศูนย์หมู่ที่หก
เต่าหอยเต่างอยนี่นะครับ
ตำบลทะเลชุ่มสอนครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเช่นกัน
ที่สร้างขึ้นเมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
นะครับนางวรรณาบุญมีสิริคุณครับได้นำปัจจัย
นะท่านผู้ชม ที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์นักแลคนมาขอโชคขอลาภแล้วก็มาขอเลขขอเบอร์
มาร่วมทำบุญสร้าง มาเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างสะพานบุญ
นะเดี๋ยวเราจะมาร่วมกันขอนะลองขอกันดูนะครับว่าท่านจะโปรดหรือไม่โปรดนะฮะมีเต่าด้วยมีพญานาคด้วย
เป็นจำนวนเงินห้าสิบบาท ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญ กับผู้มีจิตใจที่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งหลายครับพี่น้องที่มาจาก
นะครับนี่นะฮะ นี่ครับอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเจ้านะฮะ
ลพบุรี นะครับวันนี้ก็ ขอบุญบารมีขององค์พ่อพญาตะงอยผู้มีความศักดิ์สิทธิ์
ครับแล้วท่าน เดี๋ยวเขาจะมี
ผู้มีฤทธิ์มีมนต์นะครับจงมาดลบันดาลประทานพร ให้พี่น้องทุกทุกท่านครับที่มาจากลพบุรีนะครับ
นะเขาก็มาบนบานศาลกล่าวก็มีรูปเต่ามีรูปปั้นปกติทั่วไป
จงพบประสบแต่ความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืนขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเต่างอยนี้เกิดขึ้นได้ยังไง
ขอให้ฐานจิตฐานใจฐานชีวิตฐานครอบครัวฐานความรักของท่าน
นะครับ นะเขาบอกใครบูชาเต่าเนี่ยก็จะอายุยาวหมื่นๆปีนะเต่ามีอายุยาวมากนะครับ
จงมั่นคงเหมือนเป็นฐานขององค์พ่อพญาตะงอย กับคำขอพรขององค์พ่อพญาตะงอยท่าน
ที่อำเภอเต่างอย
ก็ขอให้ได้สมความตั้งอกตั้งใจ
นะครับท่านผู้ชมชมฮะ
ขอให้พี่น้องจากลพบุรีครับ
เอ่ออันนี้น่าจะเป็นสถานที่ของเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ
ได้กลับมากราบมาไหว้
เอ่ออบตอบจออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ
มาร่วมทำบุญสร้างสะพานบุญ กับองค์พ่อพญาตะงอยท่านในครั้งต่อไปนะครับสาธุ
นะครับ เนี่ยเขาไหว้กันนะครับที่เขาไหว้ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่หนึ่งแต่ท่องเที่ยวตรงนี้จะมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์ต่างๆนะครับนี่คือบรรยากาศนะฮะ นี่เขาไหว้จุดธูปบูชากัน นี่ฮะเต่างอย บางคนไม่เคยมาจะไม่รู้ฮะนี่เอาให้ดูฮะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเต่ารูปประมาณ สองสาม เมตรนี่แหละ นะทำเป็นเรซินแล้วก็รวมเป็นปูนนะครับเป็นรูปรูปแบบนี้ที่ได้เห็นเนี่ย นะท่านก็ดูนะมาดีดูตามภาพก็ไม่ละเอียดว่า อะไรนะเนี่ยให้ดูแบบบริเวณแล้วก็ชัดๆคุณผู้ชมจะได้ชมจะได้ดู เต่างอยศักดิ์สิทธิ์นักแลเขาว่างั้นนะฮะแต่ดูบรรยากาศนะผู้ชมก็จะดูนะ ให้ดูทั่วๆไปแล้วก็โปรดใช้วิญญาณในการชมด้วยนะครับเขามีคาถาให้ด้วยนะครับ เต่างอยจะเป็นบรรยากาศอย่างนี้ นะฮะ เป็นสถานที่ อย่างนี้นะครับ มีคำบูชาให้ด้วยนะ อืม เนี่ย แล้วก็ว่าเขาจนได้นะครับเต่างอย <laughs> นี่คือความศักดิ์สิทธิ์นะของเต่างอยรูปองค์นี้นะครับขอบารมีคุ้มครองชาวไทย ทุกคนทั้งประเทศนะมีความสุขมีความเจริญด้วยบทคาถาตรงนี้ครับ